สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเพาะถั่วงอกค่ะ เพาะถั่วงอกไว้ทานเองค่ะ อุปกรณ์ก็มีแค่ถั่วเขียวค่ะ นำถั่วเขียวของเรามาล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดแช่ไว้1คืน ใส่น้ำอุ่นก็จะดีนะคะ จะทำให้ถั่วขึ้นเร็ว ใส่น้ำอุ่นลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้1คืนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำต่อตอนเช้ากันค่ะ นี่ค่ะ แช่ทิ้งไว้1คืนค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็8ชั่วโมงก็ได้นะคะ ก็ใส่น้ำอุ่นๆนิดนึง นี่ค่ะ กระจาดที่เราจะเพาะถั่วงอกกันนะคะ แล้วก็รองด้วยทิชชู่ พรมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วเขียวที่เราแช่ไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ชั้นที่2ก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันทุกๆชั้นนะคะ พอถึงชั้นสุดท้าย เราก็จะนำกระดาษทิชชู่มาปิดท้าย แล้วเราก็จะเอาไปใส่ถุงพลาสติก คลุมถุงพลาสติกไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนต้องมีที่รองน้ำให้มันไหลออกมาจากกระจาดตัวนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใส่ถุงเนาะ เพราะไม่งั้นก็น้ำมันก็จะไหลไปอยู่ในถุง มันก็จะทำให้ขึ้นเชื้อราได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวถั่วงอกก็จะไม่โต นี่ค่ะ อันนี้คือวันที่1 คืนผ่านไปค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนครบ3คืนค่ะ เช้ามาก็เอาออกมาลดน้ำ แล้วก็เทน้ำเก่าออกนะคะ แล้วก็เอาใส่ปิดถุงไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ปิดถุงไว้อย่างนี้ ทำอย่างนี้จนครบ3คืนนะคะ นี่ค่ะ ถั่วงอกของเราคืนที่3แล้ว หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะอวบๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้แค่3คืนก็กินได้แล้วค่ะ เวลาล้างอย่าลืมนะคะทุกคนใส่น้ำส้มสายชูลงไปด้วยจะทำให้ถั่วงอกขาว อวบและกรอบนานค่ะ อยู่ได้นานนะคะ เนี่ยก็ล้างๆอย่างเงี้ยค่ะ เปลือกถั่วเขียวๆมันก็จะลงไปอยู่ข้างล่าง เราก็จะช้อนเอาเฉพาะ ต้นถั่วงอกของเรานะคะ เนี่ยค่ะทำอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันก็ไม่ต้องมานั่งเก็บทีละต้นทีละต้นเลยค่ะ ทำง่ายค่ะ เพาะง่าย ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเราค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว